ที่เสื้อเนี่ยเพชรลำโขง แต่วันนี้จะมาเล่าเรื่องอัศวิน คุณเคยเจอควายยักษ์ตัวเป็นๆหรือไม่ ถ้ายัง วันนี้ขอแนะนำให้รู้จักกับอัศวิน แห่งค่ายอัศวินมงคลฟาร์ม
อัศวินคือลูกทองตีนโตกับแม่บัวบานของคุณลุงกำนันโป๊ดครับ
อัศวินอายุ สี่ ปีกว่า ฟันแท้ สอง คู่ แต่ความสูงทะลุประหลอดไปที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรแล้ว แล้วก็ดูท่าจะยังไม่หยุดโตด้วย อัศวินเป็นควายที่สูง ใหญ่ ยาว เล็บหนา และมีอัตราการส่งลูกที่ดีเยี่ยม
ลูกเจ้าอัศวินที่ผมเก็บสถิติไว้จะให้ลูกตัวเมียเป็นส่วนใหญ่นะครับมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นลูกตัวเมียคนที่ผสมอัศวินในล็อตแรกๆเนี่ยจะเป็นพี่น้องเกษตรกรที่มีแม่พันธุ์เนี่ยความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนแต่ผลงานที่ให้ออกมาเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยครับผมฮะความสูงมาทุกตัวเลยนะครับจุดเด่นมีความสูงแบบมาโดดเด่นมาก
สำหรับอัศวินถูกพัฒนาขึ้นมาโดยกำนันโป๊ด อยากรู้ไหมว่ากว่าจะมาเป็นอัศวินที่ยักษ์ใหญ่อย่างทุกวันนี้ เขามีต้นทางมาจากไหน
อัศวินก็เมื่อตอนเล็กๆก็ก็มันก็ร่างกายก็ไม่ใหญ่โตนะแต่ตอนหลังเนี่ยอัศวินเนี่ยคือคือชอบในการทรงของอัศวินพุงไม่มากเท่าไหร่มันติดเหล่าไปทางเจ้าหมูลำตัวนะลำตัวพุงจะน้อยแบบนี้เนี่ยควายพุงน้อยมันจะอะไรสวย
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเหมือนหมูนะอืมสวยมากอัศวินเนี่ยเขาเสียดายครับ
ทำไมอ่ะไปเห็นอะไรมันตอนหลัง
ก็ถามว่าเหล่าบัวบานเนี่ยมันตอนแรกเก็บเก็บไอ้บัวขาวไว้ตัวนึงพอดีเขาก็ยืมไปมันตายนะคือเหล่าเหล่าที่มันให้ลูกดีแล้วใหญ่อะลูกมันจะใหญ่ทุกตัว
พ่อของอัศวินคือเจ้าทองตีนโต โคตรควายจอมส่งลูกจากฟาร์มควายบ้านกำนันโป๊ด แล้วพ่อของทองตีนโตก็คือเจ้าหนุ่มซึ่งเป็นพ่อเดียวกันกับรุ่งเพชร
พ่ออัศวินก็เจ้าทองเจ้าทองก็เป็นลูกเจ้าหนุ่มแม่ของไอ้ทองก็เป็นลูกของเจ้าแอร์ลูกของเจ้าหมู
ขณะที่แม่ของอัศวินคือแม่บัวบาน ซึ่งแม่บัวบานคือควายตัวหวงสุดของกำนันโป๊ด โดยแม่บัวบานมีความสูงทะลุไปที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร
แม่อัศวินก็ เป็นเป็นเหล่า เหล่าของเจ้าหมูนะอันนั้นใหญ่มากแม่นะบุญมีนี่ยังเทียบไม่ได้เลย
บุญมีก็ยังเทียบไม่ได้
ไม่ได้ ใหญ่ใหญ่มากเลยตัวนี้นะให้ลูกมาแต่ละตัวเนี่ย มันเหมือนอะไรในตัวในตัวมันก็ให้ลูกดีแล้วจะไปผสมตัวไหนก็
ค่ะ
ใหญ่หมดเลย
ค่ะ
เนี่ยคือพันธุกรรมของ แม่ตะวันแล้วก็พ่อบัวบานก็เจ้าหนุ่ม
พ่อบัวบานคือเจ้าหนุ่ม
ครับแล้วมาผสมกับเจ้าทอง
ค่ะ
แล้วก็เป็นอัศวิน ปัจจุบันนี้
ความไม่ธรรมดาของแม่บัวบาน พี่สาวของอัศวินมีชื่อว่าบัวแดงที่เกิดจากแม่บัวบาน มีความสูงเกินกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร แล้วก็มาเป็นเจ้าอัศวินที่สูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ล่าสุดน้องสาวของอัศวินชื่อว่าบัวตูม ที่อายุยังไม่ถึงสองปีแต่มีความสูงเกินกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร
ชุดตระกูลบัวของเขาเนี่ยลูกตัวโตหมดเลยนะครับอย่างพี่สาวอัศวินซึ่งเป็นลูกตัวแรกของแม่บัวบานนะครับชื่อว่า แม่บัวแดงนะครับตอนนี้ส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรตัวที่สองก็คือบัวขาวบัวขาวนี่ก็เป็นควายที่ควายหนุ่มไฟแรงมากๆเลยแต่ว่าบัวขาวเสียชีวิตไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีน้องของ ของอัศวินอีกสองตัวอยู่ที่คอกลุงกำนันโป๊เป็นตัวเมียชุดนี้ตอนนี้ความสูงก็ไม่ต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนแล้วนะครับล่าสุดแม่บัวบานนะครับก็ได้คลอดนะครับคลอดทายาทของเจ้าคชสารนะครับ ได้ลูกออกมาเป็นตัวผู้ครับผมเพิ่งคลอดไปเมื่อวานเมื่อวันก่อนนี้นะครับผมสองวันแล้วครับ
นี่คือภาพของอัศวินตอนช่วงอายุประมาณสองปี พิจารณากันเอาเองนะ ว่ามีแนวโน้มจะโตตามเหล่าหรือไม่
ตอนผมได้เจ้าอัศวินมาใหม่ๆนะครับอายุของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองขวบนะครับความสูงสองปีนะครับยังไม่ต้องตกใจครับประมาณนะครับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ สภาพต้องบอกเลยครับว่าดูไม่ได้เลยครับพ่อผมนี่ ต้องขอใช้คำหยาบนะครับ บ่นทุกวันเลยนะว่าไปซื้อควายเขามาได้ยังไงเขาหลอกขายควายมาให้แล้ว ควายแบบนี้มันควายเนื้อตลาดนัดชัดๆพ่อผมว่าไม่พอนะครับพี่น้องคนรู้จัก พี่ป้าน้าอาทั้งตำบลนะฮะบอกผมเนี่ยโดนหลอกละควายสภาพแบบนี้ ให้ฟรีเขายังไม่เอาเลยสามหมื่นก็ยังไม่กล้าซื้อ แต่ด้วยความที่ผมเชื่อมั่นในเหล่าพันธุกรรมควายยักษ์ของลุงกำนันโป๊ด ผมเชื่อว่าเขาจะต้องโตแน่ในอนาคตและมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับอัศวินมาโตตอนอายุประมาณสามขวบครับก็คือ ฟันคู่แรกหลุด นะครับก็เริ่มขยับความสูงขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่าควายอุทัยครับพี่น้องต้องใจเย็นๆนะครับ เลี้ยงเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนครับ มันจะผอมจะสูงจะยาวอย่างเดียวเลย ฉีดยาบำรุงก็แล้วอะไรก็แล้ว จนผมตอนแรกก็คิดท้อใจเหมือนกันครับโอ้โหควายทำไมเราไม่อ้วนเหมือนของเขาสักทีนะครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงครับก็คือต้องใจเย็นๆนะครับอดทนนะครับสามปีไปแล้วนะครับถึงจะโตปีที่สามถึงปีที่สี่ สิบสองเดือนนะครับความสูงจะโดดขึ้นมาประมาณยี่สิบกว่าเซนเลยนะครับภายในหนึ่งปี
ด้วยสายเลือดควายยักษ์จากทั้งสายพ่อและสายแม่ ทำให้ปัจจุบัน อัศวินดูทีท่าว่าจะโตอย่างไม่มีวันหยุด
ตอนนี้สี่ปีเจ็ดเดือนความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรไม่ขาดนะครับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับทุกคนก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่า ความสูงเขามาโดดเด่นมากนะครับแล้วก็เรื่องกระดูกแข้งขาลำตัว เป็นลูกทองตีนโตที่หลายๆท่าน confirm ว่ามีลำตัวที่ยาวที่สุด
ไอรินเจ้าแม่ควายงามจากจังหวัดกาฬสินธุ์ เธอเห็นควายมาทั่วทั้งประเทศแล้วนักต่อนัก เดี๋ยวไปฟังไอรินคุยกับคุณเต๋าเรื่องอัศวินกัน
สวัสดีครับคุณไอรินครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ตัวที่เราเห็นกันอยู่ก็คือเจ้าอัศวินนะครับผม
ค่ะ
เจ้าอัศวินเนี่ยก็เป็นลูกของแม่บัวบานนะครับของคุณลุงกำนันโป๊ดนะครับผมเป็นแม่พันธุ์เบอร์หนึ่งเลยครับสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบวกนะครับ
อืม ตอนนี้อัศวินสูงเท่าไหร่คะ
ตอนนี้มีแน่ๆเลยก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบวกครับผม
ก็สูงนะ สูงกว่า
<laughs> ครับ
สูง
ก็ตอนนี้ก็กำลังโตเลยครับผมฮะกำลังโตเลยส่วนพ่อของเขาก็คือเจ้าทองตีนโตนะครับ ตัวนี้นี่คือผมได้มาจากคอกลุงกำนันโป๊ดเลยนะครับ
อืม
เอาออกมาจากคอกลุงกำนันเลยครับตอนอายุสองขวบนะครับ
วันนี้ไอรินดูมาดูเพราะว่าจะเอาแม่ควาย แม่ควายสาวของไอรินมาฝากผสม
โอ้ ยินดีมากๆเลยนะครับขนลุกเลยฮะโอ้
อัศวิน เพราะว่า เพราะว่าชอบ
ระดับซุปเปอร์สตาร์ควายเมืองไทยอะเอาแม่พันธุ์มาฝากผสม ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ
คือคือ ขอบคุณค่ะอันเนี้ยเราเราก็เลยไอรินว่าเออเราเราชอบในในความสูง
ครับ ครับ
แล้วก็ โครงสร้างของอัศวินก็คือมีจะมีลำตัวที่ที่ที่ยาวซึ่งแม่ควายของไอรินเนี่ยลำตัวสั้น
ครับ อ่าครับ
คือจะเอาอัศวินไปปิดตรงนี้
ครับผม
แล้วก็โดยความสูง
ครับ
แม่ควายของไอรินก็ไม่ได้สูงมาก
ครับ
ค่ะ
อ่าครับผม
แล้วก็กระดูกอัศวินเขาเขาใหญ่
ครับ
จริงๆเจอเขาสองงานแล้ว แต่ตอนนั้นยังไม่เป็นหนุ่ม
อ๋อยังไม่เป็นหนุ่ม
ใช่ ตอนนี้ตอนนี้เขาเป็นหนุ่มแล้ว
<laughs> ครับ
แล้วแบบกระดูกใหญ่มากเลย
ครับผม
ชอบ
ชอบใช่ไหมครับ
คือ ปีหน้าจะเอาลูกสาวมาฝากผสมที่นี่เลย
โอ้ขอบคุณมากเลยฮะ
เป็นควายสาว
ครับขอบคุณมากเลยแล้ว
คือเราชอบ
วันนี้ได้เจอตัวจริงแล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณไอรินรู้สึกยังไงบ้างครับ
โตขึ้น
โตขึ้นใช่ไหมครับ
แล้วก็เขาใหญ่ขึ้นสูงขึ้น
อืมครับ
สูงอ่ะ สูงแล้วก็เป็นควายที่ ไม่ได้แบบว่ามีแต่กระดูกอย่างเดียวอ่ะเขาเขาก็ยังมีเนื้อเนื้อให้เราได้เห็นอยู่ว่าเออมันไม่ไม่ใช่มีแค่โครงสร้าง
ครับ อ่าครับผม
นี่แหละที่ที่ที่ไอรินชอบแล้วก็อยากเอามาผสมการสวิน
ครับผมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมยิน
เราอยากได้
ครับ
ควายใหญ่บวกงาม
โอ้ควายใหญ่บวกงามขอบคุณมากเลยนะครับ
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
ต้องขอบคุณคุณไอรินด้วยนะครับผมครับที่เชื่อมั่นในพันธุกรรมของเจ้าอัศวินนะครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สูงเท่าไหร่นะครับ ตอนตอนอยู่อยู่ในภาพเนี่ยคือแบบว่าคุณเต๋าดูสูงมากเลย
สูงมากเลยใช่ไหมครับ เออขอขออนุญาตนะฮะรองเท้าผมประมาณห้าเซนผมสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ รวมกันก็หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับผม เดี๋ยวผมจะ
ก็
เดินมาให้ดูข้างหลังแล้วกันครับว่าจะเหลือเยอะไหมนะครับ
วัดจากไอรินก็ได้เพราะว่าไอรินสูงร้อยห้าสิบแปด
ครับ ผมหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับ
นี่
<laughs> ถ้าถ้าเดินออกมาอย่างนี้ก็จะตัว ตัวโตเลย
มีใครเห็นไอรินไหม
<laughs> อ่าครับ
นี่ <laughs>
<laughs>
น้องสูงนะน่าจะร้อยเจ็ดสิบกว่าด้วย
ครับ ครับ
อัศวินน่ะน่าจะสูงร้อยเจ็ดสิบกว่า
ครับ
สูงค่ะ เป็นพ่อพันธุ์ที่สูงติดท็อปของควายไทยในเมืองไทย รุ่นเขานะในตอนนี้ ที่ลินเห็นนะ ถ้าความสูงวัดกับพ่อพันธุ์ตัวอื่น ตัวนี้สูง ชอบ มันต้องเอาไปใส่แม่ของไอริน <laughs> ยืมเอากลับไปฟาร์มได้ไหมคะ
ผลงานของเจ้าอัศวินเริ่มทยอยออกมาให้เห็น แต่ละตัวที่ออกมามีกระดูกแข้งขาใหญ่ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นควายยักษ์ได้ในอนาคต
สำหรับแม่ของมาวินนะครับผลงานตัวนี้นะฮะแม่พันธุ์สูงแค่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับผมจุดเด่นเลยก็คือเรื่องกระดูกกระดูกดีความสูงโดดเด่นมากครับให้ลูกค่อนข้างไปทางสูงนะครับ แล้วก็ลำตัวนี่คือว่าเขาให้ลูก ลำตัวดีอะครับผมฮะหลังตรงท้ายท้ายมะนาวตัดเลยนะครับแม่เขาสูงหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนนะครับตอนนี้นะครับตั้งท้องอีกรอบนึงนะครับกับเจ้าอัศวินนะครับหมอพันธุ์ตรวจท้องกันนะครับท้องแฝดนะครับ ท้องแฝดเจ้าอัศวินนะครับผม ใช่ครับลูกแฝดข้างในครับ ได้อายุครรภ์ประมาณสองเดือนครับผม เนี่ยดูครับแม่ตัวนิดเดียวยังดูเปรียบเทียบกับตัวผมก็ได้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกไปข้างหน้าไปมาวินไปเร็ว เนี่ยดูดูฮะแม่กับลูกแม่เขาเนี่ยความสูงที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับแต่ดูลูกแปดเดือนครับ ความสูงนี่ เกือบจะเท่าแม่แล้วนะครับ
ใครอยากให้เราใส่เสื้ออย่างเพชรลำโขง ก็ติดต่อหลังไมค์มาได้นะ และนี่คือเรื่องราวของเจ้าอัศวินพ่อพันธุ์ควายยักษ์แห่งเมืองอุทัยธานีอีกหนึ่งตัวที่น่าติดตาม รายการนี้สนับสนุนโดยไอรินรถเช่า